รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดยอุปกรณ์จัดแต่งทรงผมเลอซาชา เครื่องรีดถนอมผ้าไอน้ำ at Home คิวรอนสกินอินโนเวชั่น สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะพบกับดิฉันออนอุมาเกษตรพืชผลนะคะในรายการ Talk Asean ค่ะหลากหลายมุมมองกับข้อเท็จจริงของอาเซียนนะคะสัปดาห์นี้เรามาพูดคุยกันกับวิทยากรคนไทยที่ได้รับการยอมรับระดับโลกนะคะและที่สำคัญก็คือเป็นผู้นำการเปลี่ยนแปลงที่ทำให้คนไทยนะคะหันมาสร้างชื่อสร้างความสำเร็จในเวทีระดับโลกด้วยนะคะคุณบัณฑิตอึ้งรังสีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะสัปดาห์ที่แล้วเราคุยกันนะในเรื่องของการพยายามที่จะสร้างแบรนด์ของตัวเราขึ้นมานะคะเพื่อที่จะได้รับการยอมรับตั้งแต่ระดับในประเทศไทยก็ดีถ้าคุณยังตัวเล็กอยู่
ครับ อืมอืม อืม
นะแต่ว่าสำหรับคุณบัณฑิตนี่ก็คือเป็นแบรนด์ระดับโลกแล้วนะคะคราวนี้ย้อนมาดูอย่างที่เราบอกกันนะคะว่าประชาคมอาเซียนจะเปิดปี
ครับผม
2518 นะคะแต่ดิฉันจำได้สัปดาห์ที่แล้วคุณบัณฑิตบอกว่าไม่ต้องมองแค่อาเซียน
อืมอืมอืม อืม
มองระดับโลกไปเลยถ้าเราได้ไปในระดับโลกเราก็เป็นผู้นำในอาเซียนด้วยปริยาย
อืมอืม อืม อืมอืมอืม
ขอสูตรแบบบัณฑิตเลยได้ไหมครับไม่ว่าคุณจะเป็นโดยส่วนตัวก็ตาม
อืม อืม
ถ้าคุณเป็นนักวิชาการเป็นนักวิชาการยังไงให้เป็นนักวิชาการระดับโลก
อืม
คุณเป็นหมอยังไงเป็นหมอไทยให้ไประดับโลกคุณเป็นนักร้องนักร้องไทยยังไงให้ไประดับโลกหรือคุณเป็นเจ้าของธุรกิจธุรกิจคุณจะไประดับโลกได้ยังไง
อืมอืม อืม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  อืม อืมโอเค เดี๋ยวผมขอพูดสองเหตุผลที่ว่าทำไมคุณต้องคิดไประดับโลกเลยเพราะว่ามันง่ายกว่าเยอะถ้าคุณ operate แบบนั้นถ้าคุณคิดแบบนั้นชีวิตคุณจะง่ายขึ้น ข้อหนึ่ง อาเซียนเนี่ย คนอาเซียนคนเอเชียเนี่ย ทุกแทบทุกประเทศ ยกย่องฝรั่งบ้าฝรั่งไม่ใช่แค่ประเทศไทยประเทศเดียวนะยกย่องฝรั่งก่อน
อันนี้เป็นความจริง
คือ ใช่
แม้แต่ที่เกาหลีที่จีนที่อื่นๆก็เป็นเหมือนกัน
ใช่เขามองไปทางตะวันตกก่อน
ค่ะ
ถ้าทุกอย่างได้ถ้าได้รับการยอมรับจากตะวันตกแล้วเนี่ยถือว่าเป็น global brand ทันที
ผ่านเลย
ผ่านทันทีแต่ว่าถ้ากลับกันไม่
ค่ะ
work หมายความว่าคุณทำงานแทบตาย10ปี20ปีโอเคไปอยู่ระดับอาเซียนได้ คุณจะไป global brand ก็ยังไม่ได้อีกก็ต้องไปต่อสู้ให้ทางตะวันตกยอมรับแต่คุณต่อสู้ครั้งเดียวตะวันตกยอมรับปุ๊บ ที่เหลือ
ก็จะยอมรับเห็นด้วยข้อนี้เห็นด้วยคุณบัณฑิต
ยอมรับหมดใช่ผมยกตัวอย่าง
100% อ่ะข้อ2
ข้อ 2 ก็คือคนส่วนใหญ่ที่ไม่ทำอย่างนั้นที่ไม่กล้าคิดอย่างนั้นเพราะว่าเขาคิดว่ามันยากเพราะเขาคิดว่าอ๋อไป global brand ไปตีตลาดระดับโลกเนี่ยมันยากมากมันเหนื่อยมาก
ก็ยากไม่ใช่เหรอคุณบัณฑิตบอกเมื่อสัปดาห์ที่แล้วว่า ยากจริงๆ
แต่มันไม่ยากมากกว่าถ้าคุณแค่ไปฟาดฟันกับคนในประเทศตัวเอง มันไม่ผมรู้เลยว่าถ้าผมตั้งเป้าไว้แค่ต่อไปชาตินี้ฉันขอแค่เป็น conductor ระดับหนึ่งของเมืองไทย ผมคิดว่าชีวิตผมยากลำบากกว่านี้อีกเพราะอะไรรู้ป่ะเพราะเราจะต้องมาฟาดฟันกับคนระดับแบบเนี้ยคนระดับในประเทศ
นะ
ซึ่งเขาจะคิดอีกแบบหนึ่งเขาจะคิด การที่เขาจะก้าวหน้าได้ คุณต้อง ลงมา มันก็จะมีการฟาดฟันกันตัดเลื่อยขาเก้าอี้กันในวงการในการผมนะในวงการ
อ๋อ เฉพาะ conductor อ่ะเราจำกัดความในความคิดตรงนี้
แต่ว่า
ฝรั่งก็ไม่เป็นเหรอคะ
ฝรั่งก็เป็นแต่มันตลาดมันใหญ่มากไงมันก็จะมีคนบางส่วนที่ดูเรื่องความสามารถ
อืม
มันแน่นอนมันต้องมีบางส่วนที่มีอคติ บางส่วนที่คิดเรื่อง network เรื่องสีผิวเรื่องคุณเป็นลูกใครอะไรเงี้ยมันก็คิดอย่างนี้บางส่วน แต่เนื่องจากตลาดมันใหญ่มาก มันก็จะมีบางส่วนที่ โอเคกับคนต้องการคนมีความสามารถมาช่วยจริงๆใช่ไหมเขาจะไม่ค่อยแคร์เรื่องสีผิวเท่าไหร่เราก็แค่ไปทำงานให้กับคนที่ถูกต้องใช่ไหมแต่ว่าถ้าผมสร้างตัวขึ้นมาแค่ ผมว่า 30 ปีผมยังไม่ไปไหนเลย ถ้าผมตั้งเป้าว่าฉันต้องการแค่เป็นอันดับหนึ่งของเมืองไทย
อืม
แต่ผมคิดว่าโอเค ถ้าเกิดเราตั้งเป้าไว้สูง เราเหนื่อยครั้งเดียว ทุกที่เหลือได้หมดเลย ที่เหลือ
คุ้มค่ากับการทุ่มเท
ใช่เพราะว่า พอผมชนะกันยกตัวอย่าง ถ้าผมชนะการแข่งขันที่เมืองนอกที่นิวยอร์กใช่ไหมมันเหมือนกับเป็นประทับตา จากนั้นเนี่ยตอนนั้นผมทำงานแค่อเมริกาประเทศเดียวนะหลังจากนั้นเนี่ยคำเชิญมาจากทั่วประเทศทั่วโลกเลย
ได้รับการยอมรับโดยปริยาย
ทั้ง ใช่เอเชียก็ ถือว่าเป็นกระจอกเลยสำหรับผม เกาหลีก็ถือว่าเฮ้ยฉันทำงานก็สนุกสนุกไม่ได้ไป ต้องไปฟาดฟันกับคน local ละผมไม่ต้องไปฟาดฟันกับคน local เพราะว่าฉันแบรนด์ใหญ่กว่า ฉันแบรนด์สูงกว่าทางนั้นยอมรับ
ฉันชนะในเวทีระดับโลกที่นิวยอร์กมาแล้วอืมค่ะ
ใช่ใช่ เหมือนกันในเมืองไทยก็ทางเมืองไทยตั้งแต่ตอนหน้านั้นผมยังไม่เคยถูกเชิญมา conduct ในเมืองไทย เมืองไทยก็เชิญเข้าไปมา conduct แต่ผมมาฟาดฟันกับเมืองไทย ถ้าเราไม่ยอมไปไม่ไปสร้างแบรนด์แบบ global เนี่ยตาย
เอาละอันนี้ให้เข้าใจเหตุผลว่าทำไมจึงต้องตั้งเป้าเป็น global เป็นระดับโลกอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
คราวนี้มาถึงวิธีการกันบ้าง
เราเห็นสถานีชาร์จรถยนต์ไฟฟ้า เห็นรถไฟฟ้าในทุกพื้นที่กรุงเทพ เห็นตึกสูงที่สุดของโลก เห็นอุตสาหกรรมนาโนที่สมุทรปราการ เห็นศูนย์กลางการเดินทางของ Asean ที่นนทบุรี อนาคตที่เราเห็นทำให้เราต้องลงไปทำงานในอุโมงค์ส่งไฟฟ้าใต้ดิน และเตรียมความพร้อมตลอดเวลา เพราะเราเชื่อว่าเมืองจะเติบโตได้ดี ต้องมีรากฐานที่แข็งแรงเสมอ การไฟฟ้านครหลวง
ปัญหาที่ผู้คนมากมายกำลังตื่นตระหนกอยู่ในขณะนี้นะครับ นั่นก็คือปัญหาโลกร้อนครับ ทั้งนี้ถ้าทุกๆ คนบนโลกร่วมมือร่วมใจกันช่วยแก้ไขปัญหา โลกใบนี้ก็คงอยู่กับเราทุกๆ คนตลอดไปตราบนานเท่านั้น เช่นเดียวกับการเลือกซื้อเครื่องใช้ไฟฟ้า ก็ต้องดูฉลากประหยัดไฟที่ได้รับการตรวจสอบจากการไฟฟ้า เครื่องใช้ไฟฟ้ามิตซูชิต้าขอร่วมสนับสนุนการลดการใช้พลังงาน และขอร่วมการแก้ไขปัญหาสภาวะโลกร้อนครับ
การศึกษาคือรากฐานของอนาคต เปิดมุมมองใหม่ให้กับตัวเอง
เพื่ออนาคตที่ดีกว่า
เราเชื่อมั่น
คุณทำได้
มหาวิทยาลัยสยาม 0 2867 8088
เราเห็นสถานีชาร์จรถยนต์ไฟฟ้า เห็นรถไฟฟ้าในทุกพื้นที่กรุงเทพ เห็นตึกสูงที่สุดของโลก เห็นอุตสาหกรรมนาโนที่สมุทรปราการ เห็นศูนย์กลางการเดินทางของ Asean ที่นนทบุรี อนาคตที่เราเห็นทำให้เราต้องลงไปทำงานในอุโมงค์ส่งไฟฟ้าใต้ดิน และเตรียมความพร้อมตลอดเวลา เพราะเราเชื่อว่าเมืองจะเติบโตได้ดี ต้องมีรากฐานที่แข็งแรงเสมอ การไฟฟ้านครหลวง
สนับสนุนโดยการไฟฟ้านครหลวง เอาละอันนี้ให้เข้าใจเหตุผลว่าทำไมจึงต้องตั้งเป้าเป็น global เป็นระดับโลกอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
คราวนี้มาถึงวิธีการกันบ้าง
อืม โอเคอย่างแรกก็คืออย่าไปคิดว่า คืออย่างแรกว่าตอนนี้เนี่ยโลกมัน เล็กลงมากเลยเพราะว่าอะไรเพราะอินเทอร์เน็ต
โปรโมทลงไปในอินเทอร์เน็ตเลย
ผมยกตัวอย่างนะ
ค่ะ
มี case study อันหนึ่งซึ่งกางเกงมวยไทยคุณเคยเห็นไหมกางเกงมวยไทย เขาก็ขายอยู่ประตูน้ำแล้วก็ ขายแบบตัวละไม่กี่ร้อยอะตัวร้อยสองร้อยอะไรเงี้ยแล้วก็ฟาดฟันกันแล้วก็ คนซอยนั้นทั้งซอยก็ขายเนี่ย
มีทุกแผงเลยเหมือนกันเลยนะฮะ
<laughs> ใช่ตอนนี้ คนรุ่นใหม่เขาก็คิดอีกแบบนึงเอ๊ะถ้าฉันจะขาย เนี่ยมันเราขายเรื่องราคาตัดกันราคากันจะตายอยู่แล้วใช่ไหม เขาบอกถ้าฉันขายทั่วโลกแล้วฉันขายอินเทอร์เน็ต คุณจะไม่รู้นะว่าในเมืองนอกเนี่ยคน ต่างประเทศคนตะวันตกเนี่ยสนใจบางอย่างเกี่ยวกับเรื่องเมืองไทยสินค้าบางประเภทนี่มันขายได้ในแล้วมวยไทยไอ้กางเกงมวยไทยนี่ก็เป็นหนึ่งในเพราะว่าเป็นหนึ่งในสินค้าที่แบบว่า
คือคนชอบมวยไทยเยอะ
มีความ ใช่ใช่
อะไรที่เกี่ยวข้องกับมวยไทยก็เลยพลอยได้อานิสงส์ไปด้วย
ใช่ใช่แล้วเขา
เช่นกางเกงมวยไทย
ใช่แล้วเขาก็ขายทางอินเทอร์เน็ตตรงนี้รวยไม่รู้เรื่องเลยรายได้เรือนหนึ่งเป็นไม่รู้กี่ล้านใช่ไหม
อ๋อ ใช่เพราะอินเทอร์เน็ตนี่ฝรั่งคนซื้อเยอะกว่าที่จะเป็นฝรั่งเดินแถวประตูน้ำซะอีก
ใช่ ใช่แล้วอีกเรา margin สูงกว่ามันไม่ต้องไปผ่านคนกลางใช่ไหมแล้วก็เขาก็ส่งให้ลูกค้าโดยตรงเลยแล้ว
ค่ะ
ฝรั่งเนี่ยเขาไม่มาซื้อร้อยร้อย200นี่กระจอกมากเขาขายก็ไปขายราคาสูงๆได้ถ้าคุณอยู่อเมริกาคุณจะรู้ว่า
ใช่
สินค้าที่เมืองไทยเนี่ยโอ้โหตัดราคากันแต่ไปอยู่เมืองนอกนี่ขายได้ราคามากกว่านั้นมากสูงมาก
กำลังคิดว่าไงรู้ไหมคะเพราะว่าบางทีลูกค้าก็อาจจะไม่มีโอกาสมาเห็นเป็นแผงๆที่จะเดินเปรียบเทียบราคากันก็ได้
อืมใช่ใช่
ใช่ไหมคะคู่แข่งมันน้อยถ้าไปอยู่ในระดับนั้นใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยคิดอะไรคิด
อืม
global ไปเลยแล้วสมัยนี้เนี่ยดีสำหรับคนรุ่นใหม่เพราะว่า มันมีอินเทอร์เน็ตสมัยที่ผมสร้างตัวขึ้นมามันไม่มีอินเทอร์เน็ต power ไปอยู่ที่คนอื่นหมดไปอยู่ตัวกลางหรือว่าไปอยู่ที่สื่อไปอยู่ตอนนี้ power อยู่ที่ตัวเราหมดแล้วเพราะอันนี้เป็นอะไรที่คนแบบคนทั่วไปไม่ค่อยยังไม่ค่อย get นะคนไทยยังไม่ค่อย get ว่า power ตอนนี้อยู่ที่ตัวบุคคลคุณมีอินเทอร์เน็ตคุณสามารถติดต่อกับ คนทั่วโลกได้ สมัยก่อนเนี่ยถ้าสื่อไม่เอาด้วย คุณไม่มีทางดัง สมัยสื่อไม่เอาด้วยหรือว่า ค่ายเพลงต่างๆค่ายหนังสือต่างๆไม่เอาด้วยคุณไม่มีทางดังสมัยนี้พวกนี้หมดอำนาจกันหมดแล้วก็คือเพราะอะไรสื่อเมืองนอกก็เริ่มจะแย่แล้วใช่ไหม New York Times อะไรก็เริ่มจะเจ๊งแล้วเพราะว่าอะไรคนมาโฆษณาในอินเทอร์เน็ตหมดคนโซเชียลมีเดียใช้โซเชียลมีเดียเป็น power ของเขา ค่ายเพลงค่ายหนังสือต่างๆเนี่ยแค่สมัยนี้เป็นแค่ตัวกลางนะ
ค่ะ
ถ้าคุณไม่สามารถที่จะสร้างตัวเองให้ตัวเองมีแบรนด์ได้เขาก็ไม่เอาคุณแต่คุณไม่ต้องไปพึ่งเขาที่จะสร้างตัวเองมีแบรนด์คุณพึ่งตัวเองได้เพราะอินเทอร์เน็ตเพราะผมก็จะเน้นคำนี้เลยว่าอินเทอร์เน็ตเป็นคำตอบของ คนไทยไป global อย่างเร็วที่สุดคุณไม่ต้องไปอยู่เมืองนอกให้มันเสียเวลาไม่ต้องไปใช้เวลาอย่างอยู่เมืองนอก
ค่ะ
แบบอย่างผมเกือบ20 ปีใช่ไหมตอนนี้เนี่ยคุณอยู่ที่บ้านคุณสามารถสร้างแบรนด์ให้ตัวเองได้โดยอินเทอร์เน็ต
โดยมีอินเทอร์เน็ตเป็นเครื่องมือแต่ก่อนที่จะไปเจอเครื่องมือนั่นหมายความว่าเราต้องมีของที่ดีต้องมีเนื้อหาสาระที่ดีต้องมีตัวสินค้าที่ดี
ใช่ ใช่ใช่ ใช่แล้วรู้จักการโปรโมท
สร้างสินค้ายังไงให้ดี
ว่าจริงๆแล้วเนี่ยอย่างที่ผมบอกสินค้า ของไทยอยู่แล้วเนี่ยนะ สินค้าจริงๆเนี่ยผมมองเห็นมีสินค้ามากมายในเมืองไทยที่มันดี แต่เขาไม่รู้จักการสร้างแบรนด์เขาชาร์จราคาถูกหมดเลยอะพอของราคาถูกปุ๊บคนก็ดูถูก นะ
แล้วถ้าแพงจะขายได้เหรอ
ก็ขายเมืองนอกไง
ในเมื่อสินค้าก็เหมือนกันกับเรา
อย่างผมยกตัวอย่างแล้วก็คือกางเกงอย่างกางเกงมวยไทยใช่ไหมเขาถ้าขายเมืองไทยได้ตัวเท่าไหร่100
ค่ะ
200ไปขายเมืองนอกได้เกือบพันใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยคนเมืองนอกเขามองด้วยตาอีกแบบหนึ่งนะเขามองว่าเอาสินค้าชิ้นนี้ฉันยอมจ่าย20-30เหรียญฉันยอมจ่าย แต่พอดีเราถ้าคนที่ เกิดมา อยู่แค่ประตูน้ำอะไรเงี้ยเขาก็จะมองแค่นั้นเอง
เอาเฉพาะหน้า
เขาก็จะมองว่าอ๋อมันเป็นไปไม่ได้หรอกมันไม่ใช่แต่ถ้าคุณไปอยู่เมืองนอกเนี่ยคุณจะรู้เลยโอ้โหอะไรที่มันของบางอย่างที่มาจากเมืองไทยนะมันมีราคามันชาร์จราคาแพงได้บางคนส่วนใหญ่เนี่ยเขาไม่เข้าใจไงเขาว่าอ๋อวิธีการที่จะให้ลูกค้าซื้อได้ ก็คือการ ตัดราคาฉันต้องถูกกว่าคนนั้นฉันนี่ คนเอเชียหรือคนไทยจะคิดแบบนี้อย่างเดียวอ่ะเขาไม่รู้จักการสร้างแบรนด์ไงแต่เขาถ้าเกิดคุณรู้จักการสร้างแบรนด์เนี่ยคุณจะรู้ว่าเฮ้ย จริงๆบางทีถ้าคุณชาร์จแพงกว่าเนี่ยลูกค้ายิ่งวิ่งเข้าหาคุณ
เพราะเขาคิดว่าเราต้องมีอะไรดีแน่นอน
มันเป็นเรื่องที่แปลกนะ ใช่ใช่
อื
ผ
มค่ะ
มไปอยู่เมืองนอกนานๆถึงเข้าใจเรื่องนี้ไงว่าเฮ้ย
สูตรนี้มาตรฐานไหมคะเดี๋ยวหลายคนบอกมันก็ไม่แน่หรือเปล่า
มันเนาะ
บางทีราคาเราแพงทำให้เขามองผ่านเราหรือเปล่า
แต่ว่าคุณต้องมีอย่างอื่นไง
ก็คือของคุณต้องดี
คือการ ใช่ของคุณต้องดีแต่คุณต้องรู้จักการสร้างชื่อเสียงให้กับตัวเอง สร้างพูดง่ายคือการสร้างแบรนด์อ่ะก็คือว่า เขาต้องรู้จักชื่อคุณ ชื่อคุณต้องติดปากชื่อคุณต้อง ฟังปุ๊บอ๋อ
นึกออกเลยดัง
นี่คือใช่ใช่
ต้องทำให้คุณดังนั่นเอง
ใช่แล้วนี่คุณสามารถที่จะ คือพูดง่ายคุณเป็นแบรนด์เนมเป็นสินค้าแบรนด์เนมตัวคุณก็เป็นสินค้าแบรนด์เนมและสินค้าอะไรที่ออกมาจากชื่อคุณ ก็เป็นสินค้าแบรนด์เนมด้วยผมถึงจะเน้นไว้ว่า
ค่ะ
เมื่อไหร่ที่คุณรู้จักสร้างแบรนด์นะโอ้โหชีวิตมันง่ายขึ้นเยอะ ถ้าเกิดคุณไม่รู้จักการสร้างแบรนด์เนี่ยทั้งชีวิตคุณคือต้องต่อสู้กับเขาต้องต่อสู้กับเขาเรื่องราคาตัดราคากันใช่ไหมแต่ถ้าคุณรู้จักการสร้างแบรนด์เนี่ยคุณสร้างแบรนด์ของคุณให้เป็น มีคนรู้จักมีคนยอมรับมี loyalty มีลูกค้าที่แบบว่า ฉันไม่สนแบรนด์อื่นละฉันจะเอาแบรนด์เนี้ยฉันมีความจงรักภักดีกับแบรนด์นี้โอ้โหชีวิตมันโคตรง่ายเลยเขาคุณมีลูกค้าหนึ่งคนเนี่ยเขาใช้เงินกับคุณตลอดชีวิตอ่ะ คุณไม่ได้ขายของครั้งเดียวคุณขายของคุณขายของให้เขาตลอดชีวิตหน้าที่ของคุณคือทำให้มันโตขึ้นโตขึ้นโตขึ้นแล้วมันจะโตขึ้นแบบทวีคูณ คนลูกค้าคนเดียวใช้ตลอดชีวิตแล้วเมื่อคุณมี10คนมันก็จะมี10คนที่ใช้ตลอดชีวิตคุณไม่ได้ขายของครั้งเดียวโอ้โหมันเป็นชีวิตที่ง่ายขึ้นง่ายขึ้นเยอะ
แต่นั่นหมายความว่าเราต้องผ่านขั้นตอนแรกก็คือให้เขายอมรับเราก่อนแล้วทุกสิ่งทุกอย่างก็จะ
ใช่ใช่ ใช่
ตามมา
แต่เหนื่อยครั้งเดียวไงคุณเหนื่อยครั้งแรกครั้งเดียวแล้วก็แต่ผลเนี่ยมันทวีคูณตลอดแทนที่คุณจะเหนื่อยตลอดชีวิตหาวิธีตัดราคาคนอื่นตลอดชีวิตเหนื่อย
ถามได้ไหมว่าสิ่งใดที่ไม่ควรมีอยู่ในความคิดของคนที่ต้องการประสบความสำเร็จ
เราเห็นสถานีชาร์จรถยนต์ไฟฟ้า เห็นรถไฟฟ้าในทุกพื้นที่กรุงเทพ เห็นตึกสูงที่สุดของโลก เห็นอุตสาหกรรมนาโนที่สมุทรปราการ เห็นศูนย์กลางการเดินทางของอาเซียนที่นนทบุรี อนาคตที่เราเห็นทำให้เราต้องลงไปทำงานในอุโมงค์ส่งไฟฟ้าใต้ดิน และเตรียมความพร้อมตลอดเวลา เพราะเราเชื่อว่าเมืองจะเติบโตได้ดี ต้องมีรากฐานที่แข็งแรงเสมอ การไฟฟ้านครหลวง
วันเกิดปีนี้อยากได้อะไรมากที่สุด อยากเห็นสิ่งที่สร้างมามีประโยชน์กับคนรุ่นต่อๆไป อยากให้คนที่เรารักมีชีวิตสะดวกสบายขึ้น อยากให้คนที่เราผูกพันเข้มแข็งขึ้น อยากให้ลูกหลานทั้งอาเซียนมีอนาคตก้าวหน้ายิ่งขึ้น และอยากให้พวกเราทุกๆคนสืบทอดความทุ่มเทเพื่อชีวิตและสิ่งแวดล้อมที่ยั่งยืนตลอดไป 100 ปี SCG Drawing the Future.
ปัญหาที่ผู้คนมากมายกำลังตื่นตระหนกอยู่ในขณะนี้นะครับ นั่นก็คือปัญหาโลกร้อนครับ ทั้งนี้ถ้าทุกๆคนบนโลกร่วมมือร่วมใจกันช่วยแก้ไขปัญหา โลกใบนี้ก็คงอยู่กับเราทุกๆคนตลอดไปตราบนานเท่านาน เช่นเดียวกับการเลือกซื้อเครื่องใช้ไฟฟ้า ก็ต้องดูฉลากประหยัดไฟที่ได้รับการตรวจสอบจากการไฟฟ้า เครื่องใช้ไฟฟ้ามิตซูชิต้าขอร่วมสนับสนุนการลดการใช้พลังงาน และขอร่วมการแก้ไขปัญหาสภาวะโลกร้อนครับ
การศึกษาคือรากฐานของอนาคต เปิดมุมมองใหม่ให้กับตัวเอง
เพื่ออนาคตที่ดีกว่า
เราเชื่อมั่น
คุณทำได้
มหาวิทยาลัยสยาม 028678088
ร่วมกันทำเมืองไทยให้ยั่งยืน เพียงกิน อยู่ รู้คิด เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม มุ่งมั่นร่วมกันพัฒนา อนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ตามรอยแนวเบื้องพยุคลบาท
มาร่วมกันสร้างเมืองไทยให้เป็นเมืองสวยน้ำใสไร้มลพิษ เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม เพื่อถวายพ่อหลวงของเรานะคะ
กรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อม กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
ถามได้ไหมว่าสิ่งใดที่ไม่ควรมีอยู่ในความคิดของคนที่ต้องการประสบความสำเร็จ
คำว่าเป็นไปไม่ได้ เพราะทุกอย่างเป็นไปได้หมด ถ้าคุณรู้จักถ้าคุณฝันเนี่ยถ้าคุณแบบว่าเหมาะสามารถมองเห็นในอนาคตว่าสิ่งที่คุณต้องการคืออะไรเนี่ยทุกอย่างเป็นไปได้หมด อันนี้ผมการันตีผ่านชีวิตมาแล้ว สมัยก่อนคนไทยคิดว่า ไม่มีทางที่คนไทยไปยืนคุมวงฝรั่งเป็นหัวหน้าฝรั่งเดินทางทั่วโลกคนไทยคิดว่าเป็นไปไม่ได้ ผมไปลองทำดูเอ๊ะมันไม่ได้ยากอะไรขนาดนั้น
ก็ทำได้
ไม่ได้ยากอะไรขนาดนั้น
แสดงว่ามันมีอะไรหลาย ๆ อย่างที่เราอาจจะมองว่ายาก แต่ถ้าหากเราคิดที่จะทำปุ๊บใช้ช่องทางก็ดีเส้นทางมันก็จะออกมาเรื่อย ๆ อย่างนั้น
ชัวร์นี่100%เพราะเมื่อไหร่ที่คุณตั้งเห็นในหัวอย่างชัดเจนว่าโอเค ฉันต้องการแบบนี้นะ มันจะเริ่มชีวิตคุณจะเริ่มแบบ มีสถานการณ์เข้ามามีคนเข้ามาที่แบบใช่อะที่จะช่วย
ยกตัวอย่างได้ไหมยกตัวอย่างสูตรต่างๆ ที่คุณบัณฑิตใช้เพื่อที่จะทำให้ตัวเองไปถึงระดับโลกได้ ช่วงของ 20 ปีแห่งการต่อสู้เนี่ย ใช้สูตรอะไรไปได้บ้าง
ตอนแรกเนี่ยผมก็ยังไม่ค่อยชัวร์ว่า เอ๊ะ เป็นไปได้เหรอว่าที่คนไทยจะไปยืนคุมฝรั่งอะไรเงี้ยทำอะไร ทำแบบว่าเป็นหัวหน้าเขาเห็นอย่างได้ชัด ตอนนี้ พอ ประสบการณ์แรก ที่ทำให้ผมเนี่ยคิดว่าเป็นไปได้ก็คือมี conductor มีสองคน ผมตาก็เริ่มมองหาแล้วว่า ตกลงเนี่ยเคยมีใครเป็นโมเดลป่ะมีใครเป็นโมเดลที่เคยทำได้หรือเปล่าเราลองมาจับเป็นโมเดล แล้วก็คือ มีคนอินเดียคนหนึ่งเป็น conductor ระดับโลก conduct ทั่วโลกแล้วมีคนญี่ปุ่นอีกคนหนึ่งชื่อเซจิโอซาวะเราโทร
หาตัวอย่าง
หาตัวอย่างหาโมเดลคนที่ทำได้แล้วก่อนอ๋อ ตกลงมันมีคนทำได้แล้ว แสดงว่ามันเป็นไปได้ใช่ไหมแต่ก่อนเราอยู่แค่เมืองไทยอ่ะเราไม่รู้อ๋อ
อืม
คนรอบตัวเราแม่งคิดอย่างนี้หมดเลย คนรอบตัวเราก็คือถึงเวลาก็ฝรั่งมาสั่งฝรั่งมาสั่ง เราจะคิดแบบแคบๆไงนี่เราต้องลองมองออกไปแล้วอ๋อตกลงมันมีคนทำได้ แสดงว่ามันเป็นไปได้
ค่ะ
พอเป็นไปได้แล้ว step ต่อไปคืออะไร ไปหามันดูได้ว่ามันทำอะไรมันทำยังไง
เขาทำยังไง
เท่านั้นเองแล้วผมก็พยายามไปหาหนังสือมา
อัตประวัติเขาว่าสู้ยังไงทำอย่างไร
เออเออ แต่อันนั้นก็เป็นหนึ่งวิธีการสำเร็จโอเคหนังสือก็เป็นหนึ่งช่วยระดับหนึ่งแต่ผมก็คิดต่ออ้าวเฮ้ยถ้าเกิดเราได้ไปเรียนกับเขาล่ะ
อ๋อเป็นลูกศิษย์เลย
ถ้าเกิดเรามันมา train เราอะนั่นอีกระดับหนึ่งแล้วนะนั่นอีกระดับอันนี้ก็เป็น step ของความสำเร็จที่ใช้ได้กับทุกสาขานะไม่ใช่แค่ conducting หรือว่าไม่ใช่แค่นักดนตรีอย่างเดียว
นี่ถามต่อนิดหนึ่งนะหลายท่านที่ชมรายการจะมีความรู้สึกว่าเราอ่ะจะไปสมัครเรียนกับเขาให้เขาสอนเราแล้วคิดเหรือว่าเขาจะรับเรา
ทุกสาขา ใช่ มันเราต้องหาวิธีที่เขาจะได้ด้วยนี่คือประเด็นเลยคือไอ้คนส่วนใหญ่เนี่ยเราจะคิดแคบๆไงว่าเป็นไปไม่ได้เราคนระดับนั้นเขาไม่มายุ่งกับเราหรอก หรือว่า ถ้าเกิดคุณไม่เคยถ้าเกิดไม่เคยผมไม่เคยมาบอกงี้เขาอาจจะคิดอย่างนั้นไงแต่ผมจะบอกได้เลยว่าคนระดับนั้นถ้าคุณหาวิธีที่เขา win ด้วย ที่เขาได้ด้วย
คือคุณบัณฑิตอยากจะบอกว่าอย่าเพิ่งไปคิดเอา
อ๋อแน่นอน
แต่คิดว่าเราไปให้เขาก่อน
Yes,
แล้วเราถึงจะได้
นี่ ใช่ใช่นี่ตรงประเด็นมากเลยก็คือว่าสรุปนะก็คือ you give before receive ให้ก่อนให้ก่อนที่จะรับนี่คือสูตรแห่งความสำเร็จ
ถ้าเราให้เขาเขาจะเปิดประตูต้อนรับเราแต่ถ้าเราจะไปเอาจากเขาเขาก็จะ
ใช่ ใช่ใช่คือคนส่วนใหญ่จะเจอแบบนี้ไงคนที่อยู่ในระดับนั้นนะคนที่อยู่ในระดับสูงๆเขาจะเจอแบบนี้คือคนมันจะมาหาเขาเอาโน่นเอานี่ตลอดมันแบบแล้วทำให้เขาเนี่ยคนพออยู่ในระดับที่ดังขึ้นมาหรือมีชื่อเสียงขึ้นมาเขาจะแบบว่า
ระวังตัว
เรา ระวังตัวเพราะว่าจะมีคนที่มาเอาเสมอเลยแต่คุณต้องหาวิธีที่ว่าถ้าคุณจะเข้าใกล้คนระดับนั้นได้เนี่ย you have to give ให้โดยไม่หวังผลตอบแทนแต่ขอแค่เรียนรู้เท่านั้นเอง
แต่นั่นไม่ได้หมายความว่ามันจะเพียงพอกับการขึ้นไประดับโลกนะไม่ว่าจะหาตัวอย่างหรือไปอยู่ใกล้ชิดกับคนที่เขาเก่งๆทำอะไรอีกคะ
อืม อืม อืมอืม step ต่อไปคุณต้อง create อะไรที่เป็นของตัวเองสร้างอะไรที่เป็นของตัวเอง
ทำได้ยังไง
อย่างเช่นสร้างธุรกิจที่ออกมาจากตรงนั้นใช่ไหมสร้างหรือว่าสร้างชื่อเสียงให้ตัวเอง อย่างผมก็คือเมื่อไปเรียนรู้ไปดูดความรู้จากพวกนั้นเนี่ย ทำยังไงที่ฉันจะมีชื่อเสียงได้ คำตอบคือการแข่งขัน
ต้องหาเวทีลง
ไม่ใช่ไปอยู่ใต้เขาตลอดเวลาคนจะจำแบรนด์ของคุณได้แบบนั้นถ้าคุณไปอยู่ถ้าคนทุกคนทุกครั้งที่เขาเห็นคุณเนี่ยเขาอยู่คุณไปอยู่ใต้เป็นเบอร์3เบอร์4เบอร์5เป็นลูกเป็นเด็กฝึกงานเสมอเนี่ยคนมันจำได้แบบนั้นแน่ใช่เขาจะไม่เดียวเองแต่คุณต้องขึ้นเร็วคุณต้องขึ้นต้องมีแบรนด์ของคนที่ว่าฉันขึ้นมาละฉันขึ้นเร็วเพราะฉะนั้นเนี่ยต่อไปก็คือสร้างชื่อเสียงให้ตัวเองทำยังไงก็คือการแข่งขัน การแข่งขันนี้เป็นการที่ว่า เพราะพวกสื่ออะไรจะมาอยู่ที่นั่นแล้วการที่ว่าเราเป็นตัวแทนจากประเทศไทยเนี่ยก็เป็นการสร้างแบรนด์อย่างหนึ่งเป็นการสร้างชื่อเสียงให้ตัวเองอย่างหนึ่ง
มันเป็นหมายถึงว่าทำวิกฤตให้เป็นโอกาส คนมองว่าประเทศไทยอาจจะไม่ได้เก่งไม่ได้มีความสามารถอะไรมากนักพอเราบอกว่าเรามาจากประเทศไทยกลายเป็นจุดเด่นที่คนหันมาจับตามองเราไหม
อืม
ช่วยไหม
well ช่วงหลังๆช่วงหลังๆแต่ว่าช่วงแรกนี่ก็คือว่าเขาไม่ให้แข่งเลยด้วยซ้ำ
โอ้โห
เขาบอกว่า
อันนี้หนักหน่อยนะฮะ
เพราะว่าไอ้พวกที่มันอยู่พวกที่เป็นคน รับคนเข้ามาพูดง่ายเป็น HR เป็น HR รับดูเรซูเม่อย่างเงี้ยพวกนั้นความคิดเขาจะแบบยังไม่ค่อยจะสูงมากเขาก็อ๋อมาจากเมืองไทยฟึบเอาทำทิ้งออกไปก่อนเขาก็จะเอาแบบประเทศใหญ่ๆก่อนเกาหลีญี่ปุ่น
กีดกัน แล้วเจออย่างนี้คุณบัณฑิตแก้ปัญหายังไงประเภทที่แม้แต่ใบสมัครยังไม่ผ่านเลย
เหนื่อยเหนื่อยอันนี้เหนื่อยก็คือโอเคถ้าเอาชนะมันไม่ได้ก็ ตอนแรกก็ใช้วิธีการเอาจำนวนไว้ก่อนสมมุติคนเพื่อนผมมันส่งใบสมัครกันคนละ10ใบผมต้องโอเคฉันต้อง10เท่าของพวกมัน
100 ใบ
ร้อยร้อยใบอะไรเงี้ยก็คือใช้จำนวนตอนแรกก็คิดแบบง่ายๆเอาแค่จำนวน
อ๋อ แล้วสองนอกจากจำนวน
อ่ะสองก็คือว่า connection
หาเครือข่าย
อ่า ใช่ใช่
รู้จักใครบ้าง
connection ก็คือแต่ว่าเราไม่ได้ไปแบบว่าไป ช่วยผมหน่อยเถอะครับอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ใช่
แล้วเราไปแบบไหน
เราต้องไปในแบบว่าเออเรามีของเราต้องเป็นเราต้องพูดง่ายๆผมฝึกฝนตัวเองให้เก่งขึ้นเก่งขึ้นทุกวันคือในระหว่างที่เราหางานเราก็ฝึกฝนตัวเองให้เก่งขึ้นทุกวัน
เรามีฝีมือนะ
ใช่ใช่เรามีอะไร offer ให้กับโลกเรามีอะไรเสนอให้กับโลกเราไม่ใช่มาเอาของฟรีนะครับผมมาเพื่อที่จะ ให้มากกว่า ให้มากกว่าคนอื่นนี่คือวิธีการคิดเราต้องทำไปสองอย่างพร้อมกันก็คือสร้าง network เพื่อที่จะคนเขาเห็นว่าโอเคเรามาเนี่ยเรามา เสนอของที่มีคุณภาพคุณของดี ถึงแม้เขาจะมีอคติโอเคมันจะทนได้ขนาดไหนคนมันจะมีอคติได้นานขนาดไหนใช่ไหมเรามันเอาชนะได้
ให้รู้กันไปสินี่ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมคะคุณบัณฑิตอึ้งรังสีนะฮะทำให้คนไทยเราได้รับการยอมรับในระดับโลกเพิ่มมากขึ้นและในขณะเดียวกันทุกวันนี้ก็คือสร้างให้คนไทยเราเนี่ยได้รับการยอมรับเพิ่มมากขึ้นในจำนวนที่หลายๆคนบอกว่าหนังสือของคุณบัณฑิตที่ออกไปเนี่ยเรามั่นใจเลยว่าจะต้องมีคนเก็บเกี่ยวเอาไปเปลี่ยนชีวิตได้นับสิบนับร้อยนับพันนับหมื่นหรือมากกว่านั้นนะฮะ
อืม ครับ อืม อืมอืม อืมอืม
1 นาทีตรงนี้นะ
อืม
จะ Asean เปิดปีไหนก็ตามนะคนไทยจะพร้อมสู้พร้อมรับเนี่ยคุณบัณฑิตอยากฝากอะไรครับ
อืม อืม สิ่งที่คนไทยต้องเปลี่ยนคือความคิด ว่าฝรั่งเก่งกว่าว่าคนอื่นเก่งกว่าอันนี้ไม่จริง ถ้าคุณสามารถที่จะ คุณตั้งเป้าไปเลยว่าฉันจะเก่งกว่าฝรั่งตั้งไปเลย แล้วหาวิธีทำมันเท่านั้นผมพิสูจน์มาแล้วว่ามันทำได้ผมพิสูจน์มาแล้วเพราะฉะนั้นมันเรื่องเป็นเรื่องที่เป็นไปได้คุณตั้งเป้าไปก่อนเสร็จแล้วก็หาวิธีทำมันเท่านั้นเอง
ไม่ยาก
ใช่อย่าไปสงสัยว่าเอ้ยตกลงเป็นไปได้ป่าวะเฮ้ยไม่เคยมีใครทำมาก่อน no ผมทำมาแล้วผมโชว์ให้คุณเห็นแล้วว่ามันเป็นไปได้เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องเป็นไปไม่ได้หรือเป็นไปไม่ได้
ตัดทิ้ง
ตัดทิ้งแค่หาวิธีทำมันเท่านั้นเอง
เห็นด้วยอะไรที่เขาทำได้เราก็ต้อง
ทำได้
ทำได้นะคะวันนี้ต้องขอบคุณคุณบัณฑิตอึ้งรังสีมากๆขอบพระคุณมากค่ะ
ครับ ครับสวัสดีครับ
ท่านผู้ชมคะนี่แหละค่ะหลากหลายมุมมองและข้อเท็จจริงของ Asean ค่ะวันนี้นะคะต้องขอบคุณโรงแรมไมด้าซิตี้รีสอร์ทที่สนับสนุนสถานที่นะคะแล้วก็ดิฉันอนุมาเกษตรพืชผลลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
เมื่อไหร่ที่คุณรู้จักสร้างแบรนด์นะโอ้โหชีวิตมันง่ายขึ้นเยอะ คุณมีลูกค้าหนึ่งคนเนี่ยเขาใช้เงินกับคุณตลอดชีวิตอะ คุณไม่ได้ขายของครั้งเดียวคุณขายของให้เขาตลอดชีวิต หน้าที่ของคุณคือทำให้มันโตขึ้นโตขึ้นโตขึ้นแล้วมันจะโตขึ้นแบบทวีคูณ